เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการอย่างที่บอกนะครับช่วงรออาจารย์เลิกเขียนส่องดวงเมืองฮะเรามาดูเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมนิดนึงฮะเรื่องจี้นักกษัตริย์คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้นะฮะพอผม เปิดเบอร์โทรศัพท์ไปคนโทรเยอะ ถ้าเผื่อว่าโทรไปน้องๆยังไม่รับสายไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงเขาโทรกลับแน่นอนเพราะว่าสายของเราเนี่ย300-400 สายจริงๆต้องบอกว่ารายการของเราเป็นการพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของหมอดูนะครับ ปกติรายการเคเบิลจะไม่มีการจัดหมอดูตอนเช้านะครับผมตัดสินใจว่าปีนี้ปี 2555 นี่ผมจะจัดหมอดูช่วงเช้านะครับก็ถือว่า 8 โมงถึง 9 โมงแล้วก็ 8 โมงถึง 9 โมงครึ่งในเสาร์อาทิตย์ครับก็ถือว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์เพราะว่าคนไทยต้องการสิ่งนี้ฮะก่อนออกจากบ้านคุณได้รับสิ่งดีๆคุณได้รู้อะไรต่างๆแล้วคุณก็เตรียมตัวเพื่อไปทำงานอย่างมีประสิทธิภาพต้องบอกอย่างนี้ฮะขอบคุณเชียงใหม่นะครับเพราะว่ามีการไปสัมมนากันที่นั่นชาวเชียงใหม่บอกว่าขอบคุณรายการของเราด้วยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าสายตรงจากเจ้านายที่ไปประชุมมานะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงนะฮะเรื่องจี้นักกษัตริย์ครับอย่างที่บอกนะครับไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวน้องๆทีมงานของเราจะโทรกลับนะครับไม่ต้องห่วงโทรไปตื้อสองตื้อถ้าไม่รับไม่เป็นไรรับรองว่าเขาโทรกลับแน่นอนเพราะว่าบางทีหนึ่งคนก็อยากจะรู้ว่าตัวเองเกิดอย่างนี้ครอบครัวตัวเองเกิดอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องแก้อะไรอย่างไรนะครับกรุงเทพมหานครเราฟรีค่าจัดส่งครับ นะฮะแล้วก็ต่างจังหวัดเรามีเป็นระบบภคงแล้วก็ระบบโอนเงินนะครับสอบถามรายละเอียดต่างๆ3ช่องทางของเราได้เลยครับ ทีนี้นะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมอันนี้ฮะ ต้องมาดูนิดนึงฮะเขาบอกว่าอันเนี้ยปกติจะโชว์นี่เป็นของอาจารย์เลิกนี่คือรหัส002ครับนะที่ผมสะดุดตานะฮะเพราะว่าหูของอาจารย์แข็งแรงมากเลยนะฮะนี่คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่ครูบาอริยชาตินะครับต้นบุญแห่งล้านนาเป็นคนเจียนะครับเหล็กตัดเหล็กให้อาจารย์เลิกเหมือนกันนะฮะโอ้โหมีชื่อครูบาท่านสลักมาให้ด้วยตายแล้วเนี่ยฮะ สัญลักษณ์เก๋มากเลยนะฮะต้องให้ดูว่ามีดหมอของเรานี่คือเป็นกระแสความนิยมอันดับหนึ่งของช่องเราเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าการจัดสร้างครั้งนี้นะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมรุ่นเดิมย้อนยุคนี้นะฮะเราทำขึ้นมานะครับด้วยกัน3ไซส์นี่คือไซส์5นิ้วฮะ ไม้ชิงชันทุกไซส์แหนเงินแท้ 100% ทุกอย่างเป็นการตีสดๆตีด้วยมือ นะครับโดยเฉพาะเหล็กน้ำพีที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้ฮะ5นิ้วนี้ฮะเป็นป่าชาวบ้านรุ่นที่3อายุเกือบ70 ปีแล้วนะครับเป็นคนตีรับผิดชอบโครงการนี้ให้เราทั้งหมดประมาณ 3,000 เล่มนะครับอย่างที่บอกนะครับผ่านการปลุกเสกต่างๆมาแล้ว 100% นะฮะพิธีเบิกฤกษ์ต่างๆฮะตรงนี้ฮะด้านนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเจิมน้ำมันนิดนึงก็คือว่าเป็นอัฐิแล้วก็เขาเรียกว่าสีนวดหลวงพ่อเดิมนะฮะนี่คือไซส์5นิ้วนะครับ1ชุดนะฮะมีมีด1ไซส์นะฮะแล้วก็พร้อมกล่องอย่างดีฮะไม้สักทอง 100% นะฮะมีไม้สักให้ที่สำคัญมีผ้ายันนะฮะเป็นรูปรอยเท้าหลวงพ่อเดิมหรือไม่ก็เป็นรูปหลวงพ่อเดิมให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมี มีมีดแล้วต้องใช้ให้ได้ก็คือว่าเป็นคาถานะครับการปลุกเสกมีดหมอหรือการใช้มีดหมอฉบับย่อหลวงพ่อเดิมอันนี้สวยงามมากใครๆที่เป็นแฟนนี่จะรู้ว่าหนังสือเล่มนี้ตอนนี้ฮะอยู่ดีโทรมาของหนังสือเล่มเล็กๆเนี่ยเล่มละ1,000 บาทผมไม่ขายนะครับผมจะให้สำหรับผู้ที่สั่งจองมีดหมอนี่คือไซส์5นิ้วนะฮะแล้วก็มีการ run number ฮะแล้วก็ไซส์ 2.5 อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะฮะในนี้ฮะ 2.5 ทุกอย่างเป็นเหมือนกันหมดกับไซส์5นิ้วฮะได้กล่องได้ทุกอย่างเหมือนกันนะฮะแล้วก็ไซส์ 1.5 ตรงนี้ที่หมุนๆอยู่ตรงนี้นะฮะผมนี่คือ 1.5 นะครับพุทธคุณเหลือล้นเลย นะครับนี่คือโครงการที่เราทำไซส์ 1.5 เราจะนำรายได้ของเราส่วนหนึ่งนะครับไปมอบให้กับวัดหนองศรีนวลนะครับเพื่อสร้างมณฑปครอบนะฮะเจดีย์ดังนะฮะของนครสวรรค์ครับอ่ะมาตัดมาที่อาจารย์เลิกครับเรียบร้อยยังอาจารย์ครับ
ได้ครับ
วันนี้เราจะมาส่องดวงเมืองนะฮะในเดือนกุมภาพันธ์ 2555 ครับเชิญครับ เป็นไงครับอาจารย์กุมภาพันธ์นี้อ่ะจะเข้าเดือนหน้าแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับ เอาดวงเมืองก่อนนะครับท่านผู้ชม ที่เรียนเรื่องโหราด้วยส่วนหนึ่งนะครับอาจจะหยิบปากกาขึ้นมานะครับในการคำนวณหาต้นทุน
ครับผม ครับ
นะครับต้นทุนของดวงดาวเนี่ยเพื่อไปค้นหาว่าดวงเมืองจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับประเทศไทยเรานะครับสถาปนาศาลหลักเมืองครั้งแรก คือวันอาทิตย์นะครับขึ้น10ค่ำเดือน6ปีขาน
ครับ ครับอาจารย์
นะครับปี23 นะครับ2325นะครับ2325เนี่ยเราฉลอง200ปีที่ปี 2525 เรียบร้อยไปแล้วนะครับณวันนี้เนี่ยจนถึงปีนี้
ครับ เรียบร้อยไปแล้ว 200 ปีไปแล้ว ครับ
นะครับกำลังจะเป็น230ปี
นะครับ
ในวันที่26เมษาย
จะถึงนี้นะครับคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้
นนะครับ คราวนี้เราย้อนหลังก่อน
ครับ
นะครับย้อนหลังไปปี53
ปี 2553
ปี 53เนี่ยเรามีเรื่อง ภัยทางการเมือง
เห็นภาพครับ
นะครับมีการประท้วงมีการเสียชีวิตของคนมากมายเยอะเต็มไปหมดนะครับคือเลขหนึ่ง
เยอะ ครับ ครับ
เลขหนึ่งเป็นดาวอาทิตย์นะครับถ้าคนที่เรียนเรื่องกราฟเนี่ย นะครับมันจะมี1ตั้งแต่ข้างล่างไปจนถึง12ข้างบน
ครับ
นะครับในทางโหราทางต่างประเทศเขาเรียกว่า on floor
on floor
คือตกต่ำสุดนะครับในช่วงปี228ปีคือปี 2553 นะครับคราวนี้พอเข้าสู่ 54 2554เนี่ยดาวเกษตรนะครับเลข4คือดาวเกษตร
ฮะ53เดือนพฤษภา ครับ
ดาวเกษตรเข้าสู่โคจรตั้งแต่วันที่1 เมษายน
ครับ
2554 ถึง 1 เมษายน 2555 ดาวเกษตรอยู่ในโคจรทุกขตะหรือเขาเรียกว่าโคจรวินาศ
ครับ
โคจรทุกขตะนะครับหาได้จากการเดินของดวงดาวตามตำราพม่า นะครับเป็นเลข4เลข4อยู่ในทุกขตะ
ครับ
ปัญหาก็คือเรื่องข้าวยากหมากแพง นะครับปัญหาเรื่องของการเกิดปัญหาเรื่องปัจจัย
ครับ
4ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค
อ่าฮะ
นะครับอาหารการกินเราโดนหมดเลย
ครับ
ในปีนี้เราโดนหมด นะครับและจะมีการเปลี่ยนปีเนี่ย นะครับตั้งแต่วันที่1เมษายน 2555 ปีนี้ประเทศไทยดาวเสาร์เข้าละ ดาวเสาร์เข้าน่ากลัวยังไง
ฟังไว้
ดาวเสาร์เข้าเนี่ยนะครับ น่ากลัวตรงที่ว่ามันอยู่ในโคจรวินาศหรือหายนะคือตกข้างล่างเลย ท้ายสุดเลย
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าวินาศหรือหายนะเนี่ยอยู่ข้างล่าง
อือฮึ
นะครับเมื่ออยู่ข้างล่างเสร็จปุ๊บ ก่อนจะถึงเดือนเมษา ปัญหาเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับภัยธรรมชาติเนี่ยยังไม่จบ
ครับ
นะครับและยังไม่จบหมายถึงว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเรื่องเก่าแต่
อือฮึ
เรื่องใหม่เนี่ยนะครับ เดือนนี้มันคือเดือนมกรา
ครับอาจารย์
เดือนมกรานี่มีเลข3คือดาวอังคารให้ผล
ครับ
เขาบอกว่าจะมีภัยอันเกี่ยวข้องกับเรื่องของยวดยานพาหนะ
อือฮึ
นะครับร้ายแรงมีรถบัสชนรถตู้ชน
อ่า
นะครับซึ่งอาจจะเกิดภัยได้อันเกี่ยวข้องกับการโคจรทางอากาศ
ครับ
นะครับแล้วก็จะเกี่ยวข้องประเทศไทย
อืม
พอเข้าสู่เดือนกุมภา เดือนกุมภามีดาวพฤหัสเข้า
อือฮึ
นะครับเดือนกุมภาปีนี้ เราจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องพิธีต่างๆ
อืม
อันเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มากขึ้น
ครับ
ในเดือนกุมภา
อืมอืมครับผม
นะครับในเดือนกุมภาเนี่ยปีนี้คือดาวพฤหัสพฤหัสหมายถึงว่าจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องผู้ใหญ่
อ่าครับผม
นะครับมีการสูญเสียของผู้ใหญ่ได้ในปีนี้แต่คราวนี้พอเดือนมีนาครับจุดเริ่มต้นของวินาศหรือหายนะเข้าละ
อือฮึ โอ้โห
กุมภาต้องระวังเรื่องโรคระบาดนะครับ
อ่ะกุมภาเดือนหน้า
ในโคจรของดาวพฤหัสนะครับ หน้าหนาวอาจจะสวิงตัว
อืม
นะครับอยู่ๆร้อนอยู่ๆหนาว
ครับเห็นภาพแล้ว
นะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ย3ฤดู
ครับผม
ตอนเช้านี่หมอกเต็มเลย
โอ้เห็นภาพ
หนาวเย็นพอบ่ายมาร้อนเหงื่อแตกพักๆนะครับพอตกค่ำ
ครับ ร้อนตับแตกอืม ครับผม
นะครับฝนตก
อ่านะครับ
มันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย นะครับและพอเข้าสู่2012เต็มๆในปีของเรา
ครับผม อือฮึ
เราโดนเนี่ย มีนาอยู่ในโคจรที่เป็นโคจรวินาศหายนะเริ่มต้นของมันละ
โอ้โห
อย่าลืมนะครับปีนี้ เป็นปีมะโรง
ครับ
นะครับทิศประจำตัวของมะโรงอยู่ตะวันออกเฉียงใต้
ครับอาจารย์
ฉะนั้นลมเนี่ยพายุหรือลมส่วนใหญ่มาจากตะวันออกเฉียงใต้ปีนี้จะมีพายุเยอะ
อือฮึ อืม ครับ
จะมีลมเยอะ
ครับ
นะครับซึ่งวาตภัยเนี่ยมันจะตามมาด้วยอุทกภัยเพราะมันจะต้องเอามวลของน้ำเนี่ยที่อยู่ในอากาศเนี่ย
อืม ครับ
มาตกในบ้านเราเยอะขึ้น
โอ้โห
นะครับก็จะแชร์กัน30ลูกอาจจะใต้อยู่
ครับ
15นะครับภาคกลาง ภาคเหนืออาจจะ 15แต่ณวันนี้นะครับเรายังไม่เห็นอะไรเลย
อือฮึ อืม ครับ อืม
ว่ารัฐบาลเนี่ยจะทำอะไรยังไงเนี่ยเราก็คอยดูนะครับทุกคนมีหน้าที่คอยดูว่า
อ่า อ่า หรือว่าเขาเป็นกองโจรเงียบกำลังทำอยู่
<laughs> เป็นไปได้ซุ่มอยู่อะไรเงี้ยนะครับ
ซุ่มอยู่ซุ่มกำลังทำช่วยเหลืออยู่อะไรประมาณนั้น
ดังนั้นเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ดูว่ารัฐบาลตอนนี้กำลังทำอะไร
ครับ อ่า
นะครับเราต้องดูว่าบ้านเราจะท่วมไหม
ชัดเจน อ่าฮะ
นะครับต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัว
คือดูรอบๆบริเวณที่คุณอยู่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้น
ใช่ นะครับ
ถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงก็ต้องอ้าวทำไมไม่รู้มันท่วมทำไมไม่มาขุดลอกขุดคลองอะไรให้เราหน่อยก็ช่วยกันลุกเขาเรียกว่าอะไรออกมา
ใช่ เตรียมตัวให้จริงๆเนี่ยเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้แล้วให้เหมือนเสมือนว่า
เอออะไรประมาณนั้น ครับ อือฮึ
วันนี้น้ำเข้ามาหาเราแล้ว
อ่านะฮะครับ
แต่ทุกวันนี้ยังไม่มีอะไรที่เคลื่อนไหวมากมาย
อืมอืมอืม
นะครับเราไปรอเมษาไปรอพฤษภาเป็นไปไม่ได้มันตอนนี้มันตกแล้ว
ครับ รอให้มันฝนตกอย่างนี้ คือกำลังบอกว่า แต่ละชุมชนก็ประชุมกันนิดนึงแล้วก็
ครับ ประชุมกัน
ทวงถามหน่วยงานราชการว่ามีการเตรียมรับมือเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ไหม
ข้างบ้านเราเนี่ย
นะฮะ ครับ
นะครับเป็นบ่อเป็นคลองเนี่ยเขามาลอกให้เราหรือยัง
ง่ายๆเลยต้องช่วยกันคุณผู้ชม
เพราะเราคือผู้เสียหายเวลามีอะไรแล้วได้เงินยากนะครับไม่ใช่ง่าย
ครับ เงิน 5,000 นี่ก็บางคนก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
<laughs> บางคนยังไม่ได้
แต่จริงๆผมได้แล้วนะของผม 5,000 แต่ผมยังไม่ได้ไปเอาเพราะคนมันเยอะต้องบอกอย่างนี้โดยเฉพาะแถวหมู่บ้าน
<laughs> ครับ
ตรงรังสิต
ครับ
รัตนโกสินทร์200 ปี
ครับ
วันนั้นผมไปทำข่าวอาจารย์ไม่น่าเชื่อจากถนนลงไปเดินเข้าไป50 เมตรปั๊บเนี่ยไม่น่าเชื่อน้ำมันมาเกือบ3 เมตรอ่ะ
โอ้โห
คือมันเป็นแบบว่าเป็นหมู่บ้านเก่าและถนนมันต่ำกว่าถนนที่ทำปัจจุบัน
ครับ ถูก
น่าสงสารนะข้างในไปโอ้โหผมไม่เชื่อเลยว่า
คือหมู่บ้านใหม่ๆเกิดขึ้นก็มาถมสูงกว่าเพื่อน พอถมสูงมากๆก็อ้อมล้อมไว้
ก็รอดไป ครับแต่โครงการบ้านจานดีนะให้ตั้ง 80,000 บาทอ่ะ
ครับ <laughs> แสนสิริครับ
โครงการบ้านผมนี่แบบว่าโอ้โห
<laughs> ยกให้แสนสิริ
หน้าบ้านยังไม่คลีนให้เลยนะฮะนี่มันเป็นเขาเรียกว่าเชื้อโรคต่างๆมันจะมา
ครับ มันจะมาแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นี่คือดวงเมืองฮะมีนาคมคุณเตรียมรับมือไม่ต้องตกใจเพราะเราก็เคาน์ดาวน์อย่างนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรนะฮะอยู่ที่ตัวเราต้องช่วยกัน
คาดาอย่างนี้มาแล้ว คือกุมภาเนี่ยเรื่องโรคระบาดล่ะนะครับก็ต้องระวังเรื่องโรคระบาดเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไข้หวัด
ครับ ชัดเจน
นะครับสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับโรคอะไรที่มันแปลกๆเดี๋ยวนี้มีโรคคัน
ฮะ อาจารย์ถามนิดนึง
โรคคันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นี่คือโรคคันเนี่ยมันไม่ใช่โรคร้ายแรงหรอกแต่อย่าลืมว่ามันเกิดแพร่กระจายกันไปหมดเด็กๆผู้ใหญ่ตอนนี้เป็นโรคคันกันไปหมดแปลกมาก
น้ำปะมาจากน้ำไหม
มันเกี่ยวข้องกับสารเคมีเกี่ยวข้องกับน้ำนะครับ
กำลังนึกภาพ
สารเคมีในอากาศ
โรงงานอุตสาหกรรมประมาณ 6-7 โรงนะฮะจากอยุธยาไหลมาน้ำไปพัดพาโรงงานอุตสาหกรรมสารเคมีต่างๆเข้ามาหมกตัวอยู่แถวรังสิตกรุงเทพมหานครที่โดนน้ำท่วม
ครับ ครับ
และก็ผ่านคลองประปาไปไม่รู้ไปซึมยังไงอันนี้เล่าบรรยายเหตุการณ์
น่าห่วง
น่าคิดเหมือนกัน
น่าห่วงครับ
นะฮะก็คือก็เป็นการเตือนสติกันไว้แล้วกันอย่างที่บอกนะครับปีนี้หนักหนาสากัน
ครับ ปีนี้หนักหนาสากันหรือไม่อธิบายให้ฟังนะครับถ้าเป็นเรื่องของธรรมชาติเนี่ย
แล้งก็แล้ง ครับ
ก็คือปรากฏการณ์ลานินญา
นะฮะ
ลานินญาหมายถึงอะไรลานินญาเนี่ยจะหมายถึงเป็นอะไรที่แล้งก่อน
ครับ
พอแล้งมากๆมวลของน้ำมันถูกดึงขึ้นไปอยู่ในบรรชั้นบรรยากาศ นะครับมันจะแล้งเฉยๆ น้ำในลำคลองแห้งๆไปเฉยๆ
เนี่ยอาจารย์ผมตกใจ
แต่พอถึงหน้าฝน
มันมาเลยใช่ป่ะ
มันมาเลยทีเดียว
ไอ้ที่มันดึงขึ้นไปปั๊บลงมาทีเดียวโอ้โหนะฮะไม่น่าเชื่อ
ใช่ครับ นะครับงั้นลานินญาเนี่ย ไอ้ที่แล้งก็แล้งไอ้ที่จะท่วมก็จะท่วม
ทีนี้ถามต่อว่าฟ้าฝน
ครับ
2-3 วันทำไมมืดครึ้มหน้านอนมากเลย
คือจริงๆแล้วมันเป็นช่วงที่มีอิทธิพลของลมมรสุมเนี่ยเข้ามาให้อิทธิพลกับเราด้วยบ้านเราด้วย
มันครึ้มมากมันเหมือนว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่โปร่งใสต่างๆอย่างที่บอก
3ฤดูวันเดียว
นะฮะครับผม
3ฤดูวันเดียว
มันเป็นอะไรไม่รู้ฮะแล้วเมื่อคืนนี้แมนยูก็แพ้ลิเวอร์พูลไป 2-1 ด้วย ว่าจะแจกเสื้อซะหน่อยไม่เกี่ยวฮะเพราะว่ามีคนส่ง
อันนั้นมันเกี่ยวกับฝนไหมนะ
SMS มาทั้งวันเลย
อ๋อครับ
เปิดประเด็นไปนะฮะก็ไม่ได้ว่ากันเรื่องของกีฬาก็ดีถ้าคนไทยชอบกีฬานะฮะไฟพรีเมียร์ลีกของเราก็รุ่งเรืองไปเยาวชนของเราก็จะหันมาเล่นกีฬานี่คือสิ่งที่เราอยากได้
ครับ ถูก คือไม่ต้องบอลไทยไปบอลโลกหรอกครับบอลไทยไปบอลไทยนี่แหละให้มันดีก่อน
ก็มัน นะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นเหมือนกันนะฮะอยากให้ทุกคนนะฮะหันมาดูกีฬาบ้านเราทุกอย่างเลย
มันก่อน
สนุกก็เริ่มเซาๆแล้วเทนนิสต่างๆพอพี่บอลไม่ได้เล่นแล้วก็เริ่มซบเซาเราต้องมาช่วยกันพาลูกหลานเสาร์อาทิตย์ไปดูกีฬากัน
ครับ มาช่วยกัน ครับ
นะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ส่องดวงเมืองแล้วอาจารย์เสริมเรื่องมีดหมอให้ผมหน่อยของอาจารย์เล่มเนี้ย
สองดวงเมืองแล้ว ครับ
ขลังมากเลยอ่ะ
คือพอดี
นะฮะ 02
002
ครับผม
นะครับก็ไปปลุกเสกแหละท่าน
ครับ
ครูบาริชาติเองก็ปลุกเสกเดียวให้นะครับทุกเล่มนะครับแต่เล่มนี้พิเศษนิดนึงท่านจารย์อักขระให้นะครับเป็นอักขระ
ครับ ครับ
ที่มีฤทธิ์มีอิทธิพลค่อนข้างสูงมาก
ครับผมอาจารย์ถ้าเผื่อว่าอย่างนี้อย่างปีนี้คือพกมีดหมอนี่มันชัวร์อยู่แล้วใช่ไหมมันแก้ได้อยู่แล้วได้ 100%ใช่ไหมอาจารย์
ครับ คือจริงๆแล้วมีดหมอเป็นศาสตราวุธพุทธคุณครับ
ตรง
ในกลุ่มของเครื่องรางของขลังนะครับ
ครับผม ครับ
เมื่อเครื่องรางของขลังเนี่ย สามารถที่จะเขาเรียกพกติดตัวมันไม่เป็นโทษคำว่าเป็นโทษก็คือว่า พกไปกินเหล้า พกไปทำงาน
ได้หมดเลย
ใส่กระเป๋า มันไปไหนกับเราได้หมด นะครับเมื่อไปไหนกับเราได้หมดเนี่ยมันก็ไม่มีคือจะไม่สวดมนต์ก็ได้
นี่น่าสนใจ ครับ ครับผม
นะครับเครื่องรางเนี่ยไม่ต้องมาโอ้ยต้องสวดมนต์เยอะ
อือ
ไม่ครับก็คือเรามีเวลาเรามีโอกาสเราก็นั่งสวดมนต์ก็ถือไปด้วย นะครับนั้นไม่ยุ่งยากกับการที่จะพกติดตัว
ครับผม อือฮึ
นะครับ
ครับผม
อะไรมากมาย
ครับ
นะครับเมื่อนำไปใช้เสร็จปุ๊บปีนี้มันปีภัยด้วย นะครับ2012เข้าดาวนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ ภัยธรรมชาติจะเกิดรอบโลกเลยแผ่นดินไหวก็จะมี
ครับ
นะครับน้ำท่วมก็จะเกิด
ครับ
มองเอารอบๆข้างบ้านเราหิมะบางที่อย่างเซอร์เบียเนี่ยนะครับไม่เคยตกอย่างนี้มาก่อน
เห็นภาพ
เดี๋ยวนี้เซอร์เบียนี่ตกเป็นเมตร2 เมตร
โอ้โหเห็นไหม
อันนี้เห็นชัดเลยนะครับฉะนั้นเรื่องภัยธรรมชาติเป็นเรื่องใหญ่แต่เรื่องภัยธรรมชาติในอนาคตข้างหน้านี่คือเรื่องน้ำ
ครับ
เพราะน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือเนี่ย190 ล้านล้านตันเนี่ย
ล้านล้านตันเนี่ย
ละลายหมดนะครับในปีนี้ นะครับส่วนหนึ่งของน้ำไหลไปรวมกันอยู่ที่ทะเล
อือฮึ
จะทำให้ทะเลหนุนสูงกว่าปกติ
ครับ
ส่วนหนึ่งของน้ำนะครับระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ
อือฮึ
ก็จะทำให้มวลของน้ำเนี่ยไปตกตามภูมิภาคต่างๆ ฉะนั้นเตรียมตัวกับภัยธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่มีอะไร
ครับ อืม
แต่ก็ยังไม่สบายใจเพราะในอีกอนาคตข้างหน้าเนี่ย8-9 ปี10 ปีข้างหน้าเนี่ยกรุงเทพเนี่ยจะอยู่ลำบาก
อืม
นะครับมันจะเป็นน้ำท่วมขังน่าเบื่อ นะครับมีน้ำท่วมเกือบทุกปีนะครับซึ่งถ้าบริหารจัดการไม่ดีไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเอ่ย
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่จะเข้ามาใหม่ในรัฐบาลข้างหน้าเนี่ย
อืม อ่ะอ้าว
ก็ต้องดูแลกัน
ทำไมอ่ะ
มันยังไม่มีอะไร
เอาซะแล้วเอาแล้วเสียเดี๋ยวผมเปิดประเด็นให้เลยเดี๋ยวเหอะแดงไหม
<laughs> นะครับยังไม่มีอะไรนะครับ นะครับเพราะว่าปีนี้อาจจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองได้จะมีการในเดือนมิถุนาคือเมษาไปนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับ ครับ อืม
จะมีการจับขั้วทางการเมืองใหม่นะครับ 111นะครับ
อืม ครับ
คืนชีพ
คืนชีพโอ้โห
นะครับก็จะมีการมูฟการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรี
อ่ะฮะจริงๆต้องบอกว่า111ท่านนี้ก็ยังมีบทบาทในการเมืองไทยอยู่แต่ยังไม่ออกมายังไม่ถึงวาระที่จะต้องออกมา
ถูกต้องครับแต่ยังไม่คือออกมาเป็นหน้ายังไม่ถึงวาระนะครับฉะนั้นมิถุนาเมษาพฤษภามิถุนาใน3
ครับผม
เดือนเนี่ย
อือฮึ
นะครับก็จะมีเรื่องของการเมืองที่แบบ
เข้มข้นเลย
คนนู้นมาได้ยังไงคนนึงจะเริ่มเข้มข้นขึ้น
เริ่มเข้มข้นนะฮะเลยมีการสลับขั้วนะอ่ะช่วงนี้พักเบรกสักครู่ฮะช่วงหน้านะครับเราจะตอบ
นะครับ
SMS แล้วก็รับสายสดนะฮะคุณอยากรู้เรื่องอะไรนะครับโทรเข้ามาคุยได้เลยและที่สำคัญอาจารย์เมื่อวานนี้โอ้โหนะฮะมีคนสั่งจองพี่หมอเราเยอะเลยสำหรับคอร์สเรียน
เตรียมตัวนะครับ ครับ ใช่ครับ
นะผมขอเปิดนะฮะคอร์สเรียนนะฮะการปรับฮวงจุ้ยบ้านด้วยตนเองครั้งที่ 6 นะฮะในเดือนมีนาคมนะครับส่วนจะเป็นวันเสาร์ไหนเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงเมื่อวานนี้คนเกิดเรียนเกือบ30
นะครับ ใช่ครับ
คนนะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการสบายๆ25 คนกำลังดีคุณผู้ชม
ครับ20 กว่า ใช่ครับ ประมาณนั้น
นะมีคุณเก๋นะฮะพิธีกรจากรายการที่นี่เมืองไทยก็มาเรียนด้วยมีผมแล้วก็มีหลายๆคนไปเรียนนะก็ถือว่าสนุกสนานนะฮะ
เรียนไม่ยากครับ
ไม่ยากฮะผมเนี่ยรู้แล้วเรื่องฮวงจุ้ยนะฮะเดี๋ยววันไหนเบรกหน้ามาใครอยากรู้นี่เดี๋ยวผมลอง
ไม่ยากเลย
survey ให้ก็ได้นะครับผมอ่ะช่วงนี้พักเบรกสักครู่ฮะช่วงหน้าเดี๋ยวเรารับสายสดครับผม
เดี๋ยวกลับมาครับ